นี้จะชวนมาทำผัดผักไชยาอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูกนอกจากผักไชยาแล้วก็ยังมีใบชะพูใบเหลียงคะน้าถั่วพูใบยอตำลึงผักกระเฉดผักโขมกวางตุ้งบรอกโคลีถั่วเหลืองและอัลมอนด์แต่หากพูดถึงโภชนาการของผักไชยาจะสูงกว่าผักใบเขียวอื่นๆ สองถึงสาม เท่าโดยจะมีทั้งโปรตีนธาตุเหล็กแคลเซียมที่สูงมากผักไชยาเป็นผักที่ขึ้นตามริมรั้วค่ะหรือถ้าอยากซื้อมาปลูกเองนะคะก็ดูแลรักษาง่ายมากแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยค่ะรสชาติเนี่ยจะเหมือนผักคะน้าค่ะที่เราจะกินนะคะจะเป็นใบอ่อนๆเท่านั้นค่ะนับจากยอดนะคะก็จะประมาณ สองถึงสาม ใบค่ะหลังจากนั้นก็คือให้เด็ดออกในส่วนของก้านนะคะน้องจะแข็งค่ะนั้นเราจะต้องลอกเปลือกข้างนอกออกนะคะซึ่งก็เหมือนกับการทำผักคะน้าเลยค่ะก็คือลอกเปลือกออกเหมือนกันผักไชยาคือผักที่มียางเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นห้ามกินดิบเด็ดขาดนะคะปกติแล้วเวลาเราจะผัดน้ำมันหอยอะค่ะหลายๆคนก็อาจจะผัดแบบผัดคะน้าฮ่องกงหรือก็คือผัดทั้งใบแล้วก็ก้านทีเดียวเลยค่ะแต่จากประสบการณ์ของเรานะคะคือมันรู้สึกว่ากินลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะผัดแบบผัดคะน้าทั่วไปเลยค่ะก็คือหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะหลังจากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะวิธีการทำก็เหมือนผักผักทั่วไปเลยค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะจากนั้นใส่กระเทียมลงไปค่ะผัดให้กระเทียมหอมนะคะระหว่างนั้นเราก็ใส่ก้านลงไปก่อนค่ะจากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะสำหรับคนที่ทานเผ็ดได้นะคะแนะนำว่าให้ใส่พริกลงไปด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณติดหวานหน่อยก็ใส่น้ำตาลลงไปสักนิดค่ะเพื่อตัดรสชาติผัดไปสักพักนะคะถ้าเกิดว่ามันเริ่มหนืดก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะเมื่อก้านของเรานิ่มแล้วนะคะให้ใส่ใบตามลงไปค่ะผัดจนกว่าใบของมันจะสุกหรือว่าสลดลงนะคะแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวหอมๆค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย